สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำกางเกงมาตรฐานของเด็กนะคะ ซึ่งจะใช้ได้ทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย เป็นกางเกงใส่ยางยืดนะคะที่เอว มาดูวิธีการทำกันค่ะ ให้เตรียมกระดาษแพทเทิร์น แบ่งมาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้พับสันทบ ดิฉันจะจำลองให้ดูนะคะ สมมติว่าเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้พับสันทบ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็หันเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็ให้ใช้มือกรีดไว้นะคะ เป็นร่อง แล้วก็ให้ ขีดเส้นไว้นะคะ เพราะว่าเวลาทำชิ้นหน้า ทำชิ้นหลังจะไปกดรอยชิ้นหลัง เพราะว่าข้างตัวจะไม่มีตะเข็บค่ะ มีตะเข็บเฉพาะกลางตัวหน้าและหลังนะคะ เมื่อได้อย่างนี้นะคะ ให้วางเข้าหาตัวค่ะในส่วนสันทบ ดิฉันจะจำลองจากผ้านะคะ จะได้ดู มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ จากกระดาษทางด้านขวามือนะคะ ให้วัดเข้ามาสัก6 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นค่ะ จากกำหนด สะโพกที่ 58 เซนติเมตรนะคะ เด็ก 3 ขวบ 4 ขวบ 5 ขวบ 6 ขวบ ก็ใส่ได้ค่ะ ซึ่งจะใช้สูตรเดียวกันในการคิดหาเป้าลึกและรอบสะโพกนะคะ 58 หาร 3 นะคะ จะหาเป้าลึกก่อนก็จะได้เท่ากับ 19.3 จากจุดนี้นะคะ ให้วัด ลงมา 19.3 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นค่ะ ตีเส้นยาวๆออกไปก่อนค่ะ ความยาวของกางเกงนะคะ จากกำหนดที่ 45 เซนติเมตร ต่อไปก็มาหาความกว้างของสะโพกนะคะ จะหาร 4 นะคะ 58 หาร 4 แล้วก็ให้บวก เผื่อหลวมนะคะ 5 เซนติเมตร ก็วัดออกไปค่ะ จากเส้นนี้ค่ะ แล้วก็ให้ตีเส้นไปที่ปลายขานะคะ แล้วก็เส้นเอว จะทำเป้ายื่นนะคะ ของเด็กสัก 3 เซนติเมตรเป็นชิ้นหน้านะคะ แล้วก็ให้วัดจากจุดนี้นะคะ ขึ้นมา 5 เซนติเมตรเพื่อที่จะโค้งเป้าค่ะ แล้วก็โค้ง ใครมีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งไปนิดๆนะคะ ที่เส้นเป้า จากปลายขานะคะ ก็ให้วัดเข้า 3 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ จากจุดแบ่งครึ่งก็วัดเข้ามา1 เซนติเมตร ก็ตีเส้นค่ะ แล้วก็โค้งในจุด เป้าลงมานิดๆนะคะ พอสวยงาม ชิ้นหน้าก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ต่อไปก็ไปทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังจากจุดเป้ายื่นของชิ้นหน้า ให้วัดออกไปอีก3 เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิน6 ขวบก็ต้องวัดออกไปเป็นอีก4 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ให้ตีเส้น มาที่ปลายขาค่ะ แล้วก็ให้แบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็วัดเข้ามา1 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ให้โค้ง จากจุดนี้ค่ะ ให้วัดลงมาสักครึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งเส้นมาค่ะ แล้วก็ลากไปที่ปลายขา ก็จะได้เป็นส่วนชิ้นหลังนะคะ และในส่วนที่โค้งในจุดนี้นะคะ ก็โค้ง เข้ามานิดๆ ให้เข้ามาด้านในจากชิ้นหน้านิดหนึ่งค่ะ จากจุดกลางหลังนะคะ ให้วัดเข้ามา 2.5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นค่ะ ตีเส้นไปที่เส้นโค้งนะคะ ในจุดเอวหลังให้วัดขึ้นมา2 เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าชิ้นหลังจะต้องสูงกว่าชิ้นหน้าค่ะ เวลานั่งก็จะได้สะดวกนะคะ แล้วก็ตีเส้นเฉียงมาที่จุดสันทบค่ะ แล้วก็ ในส่วนของปลายขานะคะ ชิ้นหลังให้ตีลงมาอีก ครึ่งเซนติเมตรนะคะ เพื่อที่จะได้สมดุลกับในส่วนเป้าที่เอาลง ครึ่งเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ให้กลิ้งนะคะ ใช้ลูกกลิ้ง กดรอยอะค่ะ กลิ้งชิ้นหลังออกมานะคะ เนี่ยตามเส้นของชิ้นหลังอะค่ะ กลิ้งมาเรื่อยๆจนถึงปลายขานะคะ แล้วมาดูกันนะคะ เวลากลิ้งเสร็จแล้ว ในส่วนนี้เราไม่เอานะคะ เพราะว่าเรากลิ้งออกมาแล้วค่ะ เพราะว่าจะเป็น ชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังดูง่ายๆว่า จะสูงกว่าค่ะ แล้วให้ตัดนะคะ ตัดตามเส้นเลยค่ะ ชิ้นหลัง ชิ้นหน้า และเวลาวางผ้าก็วาง2ชิ้นนะคะ โดยที่เผื่อเย็บไว้สัก1เซนติเมตรหรือว่า 1.5 ก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่ขอบเอวก็ใส่ยางก็เว้นไว้สัก5เซนติเมตรนะคะ เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อตัดออก แล้วก็ส่วนช่วงปลายกางเกงก็เว้นไว้สัก3เซนติเมตร 4เซนติเมตรก็ได้ค่ะ เวลาเข้าตัวนะคะ ชิ้นหลังกับชิ้นหลัง เป้าอะค่ะ เนี่ยสมมติว่าเป็นแบบนี้นะคะ ก็ชิ้นหลังกับชิ้นหลังจะอยู่ด้วยกัน ชิ้นหน้าก็จะอยู่ด้วยกันกับชิ้นหน้า ในส่วนของตะเข็บก็จะไม่มีนะคะ ตะเข็บจะมาอยู่ที่ชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง คลิปนี้มีแค่นี้นะคะ ชอบใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ